อีกหนึ่งพื้นที่ที่หลังจากเกิดอุบัติเหตุรถชนเสาไฟฟ้าก็ได้มีการฟื้นฟูเช่นเดียวกันค่ะ ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้ตรวจเยี่ยมการฟื้นคืนสภาพถนน บริเวณกองกำลังผาเมือง ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ได้ทำการล้างทำความสะอาดเพื่อคืนถนนพื้นที่ปลอดภัยค่ะ นายทศพลเผื่อนอุดมผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมส่วนราชการนำรถบรรทุกน้ำองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ 3 คัน และรถกวาดฝุ่นถนนอีก 2 คัน กวาดและล้างทำความสะอาดพื้นผิวถนน เส้นทางกองกำลังผาเมืองหนองฮ่อในตัวเมืองเชียงใหม่ ที่มีเศษหิน เศษคอนกรีตขนาดเล็กจากการเปลี่ยนเสาไฟฟ้าและเศษแก้วของโคมไฟส่องสว่าง และเก็บกวาดสายสื่อสารที่บริเวณไหล่ทาง เพื่อคืนพื้นผิวที่ปลอดภัยให้กับผู้ที่ใช้รถใช้ถนน หลังถูกรถกระบะส่งน้ำดื่มของเอกชนพุ่งชนเสาไฟฟ้าแรงสูงและเสาแรงต่ำรวม 52 ต้น เมื่อวันที่ 9 กันยายนที่ผ่านมาทำให้มีผู้เสียชีวิต 1 รายได้รับบาดเจ็บ 1 ราย และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกำลังเร่งเปลี่ยนเสาไฟฟ้าและอุปกรณ์
ทางด้านของนายทองสุขวงโสภาผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเมืองเชียงใหม่ 2 ได้มีการเปิดเผยครับว่าจะสามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าได้เต็มระบบในวันที่ 17 กันยายนนี้ ส่วนความเสียหายเฉพาะการไฟฟ้ามากกว่า 5 ล้านบาทครับ แล้วก็ทางด้านของพันตำรวจเอกเสวกชูสิริผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรช้างเผือกจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ได้บอกว่าผลการตรวจเลือดวัดปริมาณแอลกอฮอล์ของนายทรงชัยคนขับรถกระบะส่งน้ำดื่มที่เกิดอุบัติเหตุชนเสาไฟฟ้ามี 27 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ยังต่ำกว่าที่กฎหมายกำหนดไม่เกิน 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์และขณะนี้ก็ยังนอนรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลแล้วก็อาการดีขึ้นสามารถพูดคุยได้แล้วทางพนักงานสอบสวนเตรียมเดินทางไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ